สืบสารงานแผ่นดินพเดิมผดุง อำรุงอัคราราชูปถัมภ์ เสริมศึกษาบูชาศาสตร์ประกาศย้ำ คมนาคมทรงนำดำเนินเจริญ
กิจการการบินในประเทศไทยเริ่มต้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยใช้สนามของราชกรีฑาสโมสร ตำบลปทุมวันเป็นสนามบิน ต่อมาเมื่อกิจการเจริญขึ้น สนามบินเดิมคับแคบไป รัฐบาลจึงย้ายไปใช้สนามบินที่ตำบลดอนเมืองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นกิจการการบินก็ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว กิจการการบินของไทยในระยะแรกนั้นสังกัดกระทรวงกลาโหมได้ใช้เพื่อขนส่งไปรษณีย์ภัณฑ์เป็นหลัก ต่อมาเมื่อเครื่องบินได้วิวัฒนาการจนมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยมากขึ้น จึงได้ใช้ขนส่งผู้โดยสารและสินค้า จนกระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สนามบินดอนเมืองเป็นสนามบินที่ทันสมัยโอ่โถง นอกจากเป็นที่ตั้งของกรมอากาศยานแล้วยังประกอบด้วยโรงงานที่มีเครื่องมือครบครัน สามารถสร้างเครื่องบินได้ทั้งลำ เว้นแต่เครื่องยนต์เท่านั้น ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจการการบินที่กรมอากาศยานดอนเมือง พร้อมกับทรงมีพระราชดำรัสว่า การอากาศยานนี้นับว่าเป็นสิ่งที่เชิดชูเกียรติของชาวไทยและประเทศสยามยิ่งกว่าการอื่นๆ เพราะเกือบจะเป็นสิ่งเดียวที่เป็นวิธีการทางเทคนิคอันเราสามารถทำได้เองด้วยคนไทยทั้งนั้น ไม่ต้องอาศัยชาวต่างชาติมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ เพราะโดยมากเขาเหล่านั้นไม่ได้นึกเลยว่าคนไทยเราสามารถตั้งกรมอากาศยานขึ้นเป็นปึกแผ่นใหญ่โตได้ถึงเพียงนี้ ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รัฐบาลได้จัดตั้งบริษัทเดินอากาศจำกัด เปิดการบินภายในประเทศและรับเป็นตัวแทนบริษัทการบินต่างประเทศ นับเป็นก้าวสำคัญของกิจการการบินในประเทศไทยที่ดำเนินสืบมาจวบจนทุกวันนี้